ลมนิพพานเป็นอย่างไร เอามรรควิธีไปก่อนนะ สภาวะของนิพพานพระเจ้าก็อธิบายไปหมดนั่นแหละเป็นสภาวะที่ไม่ปรากฏการเกิด ไม่เกิดไม่เสื่อมเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นิพพานไม่ใช่ที่เที่ยวของปุถุชน ไม่มีนะพาเราไปเที่ยวนิพพานไม่มี ปุถุชนไปเที่ยวนิพพานไม่ได้ วิญญาณไม่สามารถรู้นิพพานได้เมื่อเรายังยึดว่าจิตหรือวิญญาณเป็นเรา เราจะรู้นิพพานได้ยังไงเพราะจิตรู้นิพพานไม่ได้ นั้นอันดับแรกเนี่ยผู้เจ้าให้เราศึกษาขันธ์ห้าให้ดีซะก่อนปล่อยวางขันธ์ห้าให้ได้ รู้ลมหายใจเข้าออกไปเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราเข้าใจนิพพานต่อไป กรรมฐานอะไรที่ศาสดาสรรเสริญผู้เจ้าไม่ได้ตรัสเรื่องกรรมฐาน กรรมฐานนี้ก็ผิดลูดมายาวกรรมฐานแปลว่าฐานะแห่งการงานไม่ได้มีลงรายละเอียด เพราะนั้นผู้เจ้าชี้ไปเลยว่าสมถะกับวิปัสสนาไอ้ที่เรียกกรรมฐาน40กองอะไรเนี่ยนี่ก็แต่งขึ้นใหม่ไม่ใช่พุทธวจนะ การทำให้มีความตาย ทำอย่างไรไม่ต้องให้เกิดอีกละความเพลินละนันทิ จะทำให้การเกิดดับไปและความตายจะไม่มี กรรมเกิดจากเจตนาหากเจตนาไม่มีกระทำผิด จะมีความผิดไหมไม่มีความผิดนั้นโยมถอยรถไปทับลูกแมวตาย ไม่ต้องไปเสียใจนะบางคนเสียใจไปเป็นเดือนเป็นปี เฮ้ยไม่มีเจตนาไม่มีเจตนาก็ไม่มีกรรม นั้นถ้าเรารู้เรื่องกรรมอย่างถูกต้องเนี่ยความทุกข์จะ หมดไปมากกว่าครึ่งในชีวิต การจัดงานศพแบบพุทธวจนะเหรอ ง่ายๆก็ใช้การเผา ผู้เจ้าไปเผาพายะซะ ส่วนโยมจะทำเจดีย์ให้หรือไม่ให้ก็ไปดูถูปารหบุคคล บุคคลผู้สมควรทำสถูปให้ 1. สัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกผู้เจ้า ตถาคตสาวโกสาวกตถาคตพระเจ้าจักรพรรดิ ของเราเนี่ยมีส่วนเป็นได้คือตัวนี้ เป็นศิษย์ตถาคตไหม ศิษย์ตถาคตมีใครบ้างภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสี่ฐานะ ต้องเป็นภิกษุแท้ๆนะอุบาสกอุบาสิกาแท้ๆนะคืออะไร อุบาสกอุบาสิกามีศีลห้าหรืออุโบสถ8ประการถ้าโยมมีกรอบตรงนี้ใช่เขาทำมาทั้งชีวิตโยมทำสถูปให้เขาได้เลย และเวลาคนมารวมกันในงานศพเนี่ยเมื่อมีคนมาประชุมกันเนี่ยผู้เจ้าให้ทำอะไรให้เธอทำกิจสองอย่าง 1. นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้า 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว แค่นั้นเอง ดังนั้นเวลาคนมาปุ๊บเนี่ยโยมก็พาเขานั่งสมาธิ พาเขาฟังธรรม กล่าวธรรมเองไม่ได้ก็เปิดซีดีก็ได้หรือเชื้อเชิญผู้อื่นที่กล่าวพุทธวจนะได้มากล่าวนะให้ฟัง ก็สำเร็จประโยชน์แล้วคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เป็นผู้สดับในธรรมของตถาคตเอาไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนโยมมาวันนี้ปุ๊บ ขั้นต่ำที่สุดที่โยมได้คือเป็นผู้ได้สดับในคำของตถาคต ชีวิตนี้ขยับชั้นมาละ ผู้เจ้าจัดเป็นคนละชั้นกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ตอนนี้เราเป็นปุถุชนผู้ได้สดับแล้ว อยู่ที่ว่าเราไปเสพคบมากไหม จนคล่องปากขึ้นใจไหม ผู้เจ้าก็จะยืนยันว่า ถ้าเธอ คล่องปากขึ้นใจในคำตถาคต แม้จะขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเธอจะบรรลุธรรม ดีอย่างนี้นะ ก็บอกโสดาบันกับวิมุตติอันไหนไปง่ายกว่ากัน แต่โสดาบันก่อนวิมุตติมันพระอรหันต์นะ เอาโสดาบันก่อน เพราะโยมได้โสดาบันก็คือได้วิมุตตินั่นเอง ไม่เกิน7คราว อธิบายเรื่องนุตตริยะกับอนุตตริยะ โอ้เป็นเรื่อง ที่ ก็น่าสนใจมากเอาสั้นๆคือการที่เราได้ไปฟัง ไปเห็น สมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิด ไปศึกษาไปศรัทธาไปบำรุงไประลึกถึง สมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิดผู้เจ้าว่ายังไงรู้ไหม ตำหนิไว้มากเลย นะ บางทีเราคิดว่าไปฟังเขาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ผู้เจ้าบอกว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน โอ้โหตำหนิไว้เพราะผู้เจ้าไม่ต้องการให้เราเดินไปผิดทางการไปเกี่ยวข้องกับสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดประพฤติผิดปฏิบัติผิดแม้แต่การเข้าไปเห็นเข้าไปฟัง เข้าไปศึกษานะเข้าไปศรัทธาเข้าไปบำรุงโยมไปช่วยเขาบำรุงนะ บอกไม่เป็นไรหรอกเรียบร้อยเป็นการบำรุงที่ผิด มิจฉาทิฏฐิจะเจริญงอกงามขึ้นไปเพราะนั้นพระเจ้าจะปิด กั้นตรงนี้ไว้ นั้นถ้าคนอื่นพูดเนี่ยก็อาจจะเป็นการว่าอิจฉาริษยาแต่นี่พระเจ้าตรัสนะท่านหมดกิเลสแล้ว ท่านต้องการให้พวกเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงอมตะธรรมความไม่ตายนะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มา ร่วมประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมฟังธรรม สั่งสมสุตตะในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ก็ขอให้กุศลกรรมครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกเรามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดหวังสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมความปรารถนา มีความเจริญในธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่สุดก็ให้พวกเราได้ความเป็นโสดาบัน ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ